สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เราจะมาแนะนำ ไม้จัดสวนครับไม้เด่นประจำเดือนครับผมนะไม้ไหนที่เด็ดที่เด่นครับในเดือนนี้เรามาดูกันครับว่าต้นไหนบ้างครับที่ตอนนี้กำลังสวยกำลังงามในสวนดอกไม้บ้านนายหัวมหาชัยครับนะฮะต้นนี้ครับผมนะบุษรินครับบุษรินนี่กำลังงามเลยครับผมนะเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้สีกำลังมาครับผมนะสีแดงสดใสเลยครับผมนะในกระถางแปดนิ้วแบบนี้ครับผมนะความสวยความงามครับใบใหญ่ๆแดงๆครับผมนะกับบุษรินครับผมนะต้นต่อไปฮะต้นนี้เจริญมงคลครับผมนะเจริญมงคลแหมชื่อนี่เพราะมากฮะเจริญมงคลครับทรงพุ่มสวยๆแบบนี้ครับผมนะไปจัดสวยจัดกันได้เลยครับผมนะแล้วยิ่งกัดสียิ่งสวยครับเจริญมงคลฮะนี่ฮะไปแต่งหน้าบ้านกันกับเจริญมงคลแบบนี้ครับแล้วสีเขาจะงามครับผมนี่คือไม้เด่นประจำเดือนครับนะเรามาแนะนำกันนะครับผมอ่ะต้นนี้ครับ ต้นนี้ แผ่นดินทองครับแผ่นดินทองแหมชื่อก็แผ่นดินทองพี่น้องเอ๋ยนะอยู่บ้านเราเนี่ยสีเหลืองอร่ามแบบนี้กับแผ่นดินทองครับเป็นทรงพุ่มให้เรียบร้อยครับผมนะความสวยความงามก็ใบกลมๆแบบนี้ครับแผ่นดินทองครับผม ต้นต่อไปฮะต้นนี้เป็นต้นที่ยอดนิยมฮะต่างหูชาววังครับผมนะต่างหูชาววังครับหรือไม้สวยๆแบบนี้เห็นไหมฮะ นะเป็นกอเป็นฟอร์มพุ่มสวยงามเลยเดียวต่างหูชาววังครับนี่ก็เป็นไม้ติดอันดับเหมือนกันนะครับผมนะที่ จัดสวนกันในขณะนี้ครับแต่งหน้าบ้านหน้ามองกันเลยทีเดียวต้นนี้ครับต้นนี้แหมพิเศษเลยทีเดียวครับผมต้นนี้สีเหลืองอร่ามครับทองระยะครับผมทองระยะครับผมนะปกติเนี่ยเราเห็นแต่สร้อยระยะครับผมนี่ฮะมีทองระยะออกมาแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีก็เป็นเจ้าของเสียครับนะแล้วมันจะห้อยระยะลงมาแบบนี้ครับสีเหลืองทองอร่ามครับยิ่งกัดสียิ่งเหลืองนะพี่น้องนะอ่ะต้นต่อไปครับผมต้นนี้ฮะ นะสุขสมใจปองครับผมนะสุขใดจะเท่าสุขสมใจปองนะนะนี่ใครยังไม่มีจับจองเป็นเจ้าของดูความสวยเขาสิครับแหมยอดอ่อนสีเหลืองอารามครับนะและสีข้างล่างครับถัดมายิ่งสวยครับผมนะในกระถางแปดนิ้วครับผมนะนี่คือไม้เด็ดไม้เด่นนะครับผมนะใครที่สนใจไม้ครับวันนี้นายหัวเอามาให้แล้วครับนี่ก็ตีทองครับผมนะเป็นใบตีพี่น้องเป็นใบตีสีเหลืองทองอารามแบบนี้ครับตีทองครับผมนะสูงด้วยนะพี่น้องนะต้นนี้ประมาณเจ็ดสิบเซนเลยทีเดียวครับแหมอ่ะความสวยความงามนั้นนะครับดูกันเลยครับใครชอบใบตีครับผมกับ ตีทองต้นนี้เอ้านายหัว แล้วขอเบอร์โทรด้วยล่ะมาโมโมอยู่นะเบอร์โทรอะไรล่ะฉันจำไม่ได้แล้วเอาศูนย์หกสามครับหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะครับผมเอาต้นต่อไปในหัวเติมเงินครับผมนะนี่ฮะนะตอนนี้ครับใครที่ยังไม่มีเงินครับเติมเงินเข้าไปครับเอาเติมเงินไปไว้ในบ้านครับเพื่อเติมเงินเข้าบ้านเข้าเรือนครับเข้ากระเป๋าด้วยนะพี่น้องนะเติมเงินครับไม้สวยๆแบบนี้ครับนี่คือไม้เด่นประจำเดือนนะครับนะอ่ะต้นต่อไปครับเติมเงินแล้วคราวนี้ครับเราก็ต้องมาออมทองครับผมนะออมทองนี่ฮะใบแน่นๆเขาแบบนี้ครับแล้วเขาจะม้วนขึ้นแล้วเป็นไม้โตไวนะออมทองนี่สวยมากครับผมนะสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ครับต้นนี้เขาเรียกออมทองครับผมนะดูฮะสวยเลยทีเดียวเป็นทรงพุ่มด้วยนะพี่น้องนะต้นนี้ประมาณเอ่อหกสิบเซนครับผม อ่ะต้นนี้ครับรวยทรัพย์ครับรวยทรัพย์ครับผมนี่ฮะ รวยทรัพย์นี่สีเขาจะโดดเด่นมากครับผมนะสีจะแดงสีจะสดใสเลยทีเดียวนี่คือรวยทรัพย์ครับผมแล้วจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะนะเป็นทรงพุ่มที่สวยงามครับใบกลมใบสวยกันเลยทีเดียวฮะเหมาะกับจัดสวนหน้าบ้านเลยแล้วก็ชอบแดดแบบไหนฮะแดดลำไรนะฮะแดดลำไรนะนี่ฮะแบบนี้ฮะนะแล้วช่วงช่วงหน้าร้อนแบบนี้ครับเราต้องดูแลเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องของเอ่อ น้ำฮะ <laughs> บางทีข้างบนนี่น้ำแห้งข้างล่างนี่น้ำเยอะครับผมนะเราต้องเวลาเปลี่ยนกระถางนะครับเราต้องใส่มะพร้าวสับลงไปด้วยครับผมนี่ฮะต้นนี้ครับรวยทรัพย์ครับ เศรษฐีเมืองทองครับนี่ฮะเศรษฐีเมืองทองพุ่มใหญ่ๆสีเหลืองๆแบบนี้เขาเรียกเศรษฐีเมืองทองครับอยู่ในกระถางแปดนิ้วสวยงามไหมครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับต้นนี้เขาเรียกว่าท่าฉลอมครับนะแม่นายหัวอยู่มหาชัยครับเขาบอกว่าคนงามต้องช่าหลอมครับผมนะนี่ฮะสวยไหมครับผมนะสีเหลืองเอ้ยสีแดงสดใสแบบนี้ฮะปลายแดงเห็นไหมข้างล่างนี่สีเข้มฮะแต่ปลายเขาจะแดงสวยงามครับนี่คือท่าฉลอมนะครับผมนะไปเปลี่ยนกระถางสวยๆวางหน้าบ้านนี่โอ้ท่าฉลอมนี่งามงามพี่น้องครับนี่ต้นนี้เป็นพระเอกตลอดกาลครับกวักทองคำครับนะฮะเพราะว่าเขาสีเหลืองทองจริงๆฮะกวักทองคำครับผมนี่แบบนี้ฮะกวักทองคำเนี่ยนะยิ่งกัดสียิ่งเหลืองแบบนี้ครับผมนะไปเปลี่ยนกระถางสวยๆพี่น้องนะฮะใครที่สนใจครับกระถางละสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบครับนะแต่ถ้าห้ากระถางขึ้นไปครับผมนะเราให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะได้ราคาส่งไปเลยทีเดียวครับผมต้นนี้สีสง่าครับสีอะไรเล่าจะงามเท่าสีสง่าครับผมนี่ฮะความสวยความงามของสีสง่าครับพี่น้องครับแล้วดูฮะกัดสีฮะชมพูสดใสแบบนี้แล้ว แตกแบบนี้ฮะนี่คือไม้เด่นประจำเดือนนะครับผมนะเราเอามาให้ดูครับว่าไม้แต่ละต้นนะครับความสวยความงามตอนนี้นะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยครับผมนะเพราะว่าเราคัดมาแล้วครับว่าเดือนนี้เนี่ยไม้ไหนเด่นไม้ไหนดีครับผมเราก็เลยเอามาให้ครับใครที่สนใจนะฮะ แอดไลน์นะฮะใน ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ ครับผมนะขอดูรูปดูอะไรได้ฮะถ้าก่อนส่งนี่เราจะถ่ายวิดีโอให้ครับผมนะถ้าบอกว่าขอวิดีโอดูหน่อยครับผมท่านก็จะได้ต้นที่ส่งวิดีโอนั่นแหละครับผมนะเอ้าวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนะไปแล้ว